สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็คนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับฟุตบอลคู่เมื่อวานนี้ที่ผมได้ให้ไปในหน้าช่อง ก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคู่เมื่อวานนี้นะครับนาโปลีไม่มาตามนัดกันเลยนะครับผมทีมว่าที่แชมป์อย่างนาโปลีนะครับก็ทำผลงานได้น่าผิดหวังเป็นเอามากๆนะครับโดนทีมแชมป์เก่าอย่างเอซีมิลานนะครับบุกมาถล่มถึงบ้านไปด้วยสกอร์4-0นะครับผมก็ต้องกราบขออภัยทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีฟุตบอลมาฝากเพื่อนๆให้ได้เลือกเชียร์เลือกชมกันอีกหนึ่งคู่เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะไปดูที่ฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับผม สำหรับวันนี้เราจะไปดูที่คู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านอย่างบาเลนเซียนะครับทีมอันดับที่ 19 ของตาราง เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราโย บาเยกาโน่นะครับทีมอันดับที่ 8 ของตารางนะครับ คู่นี้นะครับจะเริ่มเตะกันในเวลาตี 2ตรงของบ้านเรานะครับกำแพงจากสื่อต่างประเทศก็ให้เสมอไหนเสมอกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว 5 เกมหลังสุดนะครับ head to head นะครับเป็นทีมเยือนที่สามารถเก็บชัยชนะได้ไปถึง 2 เกมนะครับและเสมอกันถึง 2 เกมนะครับและเป็นทีมเจ้าบ้านอย่างมาเลเซียนะครับที่สามารถเก็บชนะได้ไป 1 เกมนะครับสำหรับผลงานและฟอร์มโดยภาพรวมที่ผ่านมาของเจ้าบ้านก็ต้องบอกว่ายังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ 5 เกมหลังสุดของพวกเขานะครับชนะ 2 และแพ้ไปถึง 3 เกมด้วยกันนะครับส่วนทีมเยือนอย่างราโย บาเยกาโน่นะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มและผลงานที่ผ่านมาของพวกเขานั้นค่อนข้างไม่ดีเอาเสียเลยนะครับ 5 เกมหลังสุดนะครับพวกเขาแพ้ถึง 2 เกมและเสมอไปถึง 3 เกมนะครับแต่เกมนี้นะครับพวกเขาจะบุกมาเยือนทีมโซนท้ายตาราง ถ้าเปรียบเทียบดูจากฟอร์มและศักยภาพนักเตะ ทุกตำแหน่งตัวต่อตัวนะครับ ผมมองว่าวันนี้นะครับทีมเยือนอย่างราโย บาเยกาโน่นะครับจะสามารถบุกมาลุ้น 3 แต้มกลับบ้านไปฝากแฟนๆบอลของพวกเขาได้แน่นอนนะครับ เพื่อนๆสามารถตัดสินใจเลือกเชียร์ฝั่งทีมเยือนไปได้เลยนะครับผมสำหรับบอลคู่นี้นะครับหรือเพื่อนๆท่านใดนะครับชอบหรือจะเลือกเชียร์สกอร์สูงเต็มเวลา เพื่อนๆก็สามารถเลือกเชียร์ได้นะครับสำหรับคู่นี้กำแพงจากสื่อต่างประเทศนะครับเปิดมาที่สกอร์สูงเต็มเวลา 2 ช่วงตัวนะครับผมว่าคู่นี้นะครับจะมีสกอร์รวม 2 ลูกขึ้นแน่นอนนะครับ เพื่อนๆสามารถตัดสินใจเลือกเชียร์สกอร์สูงไปได้ด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ ฝากเพื่อนๆติดตามผลงานของผมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่อง Facebook YouTube และ TikTok นะครับในชื่อของหนุ่ยเซ็นเตอร์แบ็คนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ